ครับพบกับชิปปากแปรนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านหมูกระทะ
แม่ขาหักก็บ่เซาอ้วนเนาะเฮาน่ะ
เออ
เฮาเซากินบ่ได้
หาแต่แนวอ้วนๆนะครับตอนนี้ก็มาเอาหมูกระทะสิบชุดแจ็คชุดก่อน
สิบครับ
โอ้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยด้วยครับ
ขออนุญาตถ่ายได้นะครับ คือบ่บ่มีทรงบ่ครับผม
รถมันบ่มีตั้งเดียว
โอ้ตอนเย็นบ่มีทรงบ่
สิบชุด หมูสิบชุด อ่าเป็นให้คนให้มายกหมูกระทะด้วยครับเด้อ
เอา
ใช่ละสิบชุดเฮา
แจ๋ว
แม่นบ่ครับนี่
จ่ายเงิน
จ่ายเงินไปไปไปเจ้าบ่ต้องมาเกี่ยวน้ำเขาเจ้าดอก
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าจ่ายเงินบ่
ไอ้ที่ใจายก่อน
เจ้าจ่ายบ่
บ้าเจ้าละจ่ายเงินน่ะนะ นั่นแหละครับ ครับผมได้ครับผมผมก็ขออนุญาตถ่ายคลิปน้ำด้วยครับ
เอาไปไปเอาไปผู้ใจายกันมา
อ้าว
เอาไปเอา
ไปน้ำ
ปุ่นปุ่นจ่ายเงินผู้จ่ายเงินถ่ายรูปผู้จ่ายเงินครับ
เอาเจ้าน้ำแน่
เอาแมวในเด้อพุงน่ะ
โอ้ครับครับ อ๋อเอาผู้นี้แหละ
เอาจับน้ำเพิ่นแหน่มากันเลย
อาจารย์นพลเออนี่ครับผมนี่ครับผู้อัน ผู้ต้องสงสัย
เดี๋ยวต้องมุกนี้เลยเนาะ
ไปพนักงานคนขึ้นรถ
เสร็จแล้วก็เตามาส่งส่งกระทะอีกเด้อส่งเพิ่น
บอกมา
เอามาส่งอีกทีบัดนี้
เนียน เออผมมีรถไปเก็บเด้อ
บ่ไปเก็บเอาบ่ครับผม
ไฟเต็มๆเนี่ย หลักฐานไป เตาซิปครับโอ้ย
นั่งกินเตาละคนพุ่นบ่
โอ้ยไปเหลือตัวนี่คือไปลบลบแดดกัน
เอาโจไปเอามาแล้วเอาเตามาลำโจ
ทุเรียนต้นทุเรียน
ท่อม
ต้นต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน
กระท่อม กระท่อม
ทุเรียน
กระท่อม
โอ้ย
ฝูนกระท่อม
โอ้กระทำทำใจ
เอามาโอ้ยกระเบื้องแหน่กระท่อมกระท่อมหมดแม่ตั้งกันเลย
นะครับผมอันนี้มาเอาหมูกระทะนะครับผมสิบชุดนะครับผมเนาะ อ๋อนี่ครับน้องโจ้แล้วก็เตา
เอาอีกหนึ่งเอาไปซีพอ
อะ
เอาไปซีพอเตา
เอาไปสี่พ่อเตาละหาคน
เฮ้ยไปซีบ่ได้เขาเจ้าเขาเจ้าจับนี่
ข้าวฟ่างหมูกระทะนะครับผม
เอามากันยังมาสี่ มากันยังมาสี่
นะครับผม
อ๋อหาซะมันจังหามซี ก็อยากไปซีไปไหนเนาะ เอาห้านะครับ
ชุดละร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวเขาเตรียมอีกสองเตานะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเตรียมอีกสองเตานะครับ เตรียม
ชุดละร้อยแปดสิบสิบชุดพันแปดพอดีโอ้โอเคครับผมนี่ครับใครสนใจนะครับผมนะครับผมเนาะ
กระทะ แมนครับ
นี่ครับร้านหมูกระทะเพิ่นเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็มาโทรสั่งซื้อได้เด้อครับผมเนาะ แต่ว่ามารับเองนะครับ <laughs> ข้าวฟ่างหมูกระทะ
ซื้อไปกินตลอดเลย
โอ้ข้าวฟ่างหมูกระทะ
ร้านประจำ
เอาหมูกระทะคาราโอเกะเอามีคาราโอเกะนั่นบ่
นี่อยู่ครับ
ไปเตโซ่ดูกระสอบทรายหน่อยไหม
ฮะ
เดี๋ยวเตาอีกลูกนึง
โอ้บ่บ่ยันยังมาได้วะ
เตะเตะ เดี๋ยวติเก็บขาเดี๋ยวติขับรถบ่ได้
เตาโจ้เอาเตามาอีกลูกก็ดีสี่เตา สี่เตาครับ
ซีเต่านะครับ
เออเอาแล้วสามแล้วขาดตัวที่สี่พอดีครับ
สามแล้วอีกหนึ่งสี่
เดี๋ยวมันมันก่อน
ฮะ
สี่เตา
เอาครับผม
เอายกขึ้นรถกันเอา
<laughs> อันกระสอบทรายอันบ่ขายบ่ครับผม
คุณ
หรือไง
เพราะว่ายุบมาเป็นอย่างบาบางระจันคือแพ้
เพิ่นเอาปืนใหญ่มาไว้พี่
ถ้ามันอยู่ถ้ามันอยู่พันก็มาแพ้
โอ้โห
อ๋อมันมันแตกมันวะอ๋อเอาเดี๋ยวก็รัดไปนะครับ
โอ้อย่าไปทรมานเจ้าของถอยสิเด้อ
นะครับ ก็กระทะสี่ใบ
เดี๋ยวเขาไปลงน่วม
นะครับแล้วก็เตาสี่
กันนะหลายๆอยู่กันหลายๆคนลงน่วมกัน
เอาไปสี่ชุดนะครับเนาะ
บ่มีเวียกเปิด
บ่มีเวียกลงน่วมกันนะ
ครับเอาไปสี่ชุดเรียบร้อย
เอา ละสี่แล้วโอเค
เออ คือที่เขาบอกสามใจทำไมบางระจัน
หาแนวเรียนไปแล้ว
หาแนวเล่นไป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 สตาร์ทรถไว้โดนปัญหา โจ้ขึ้นโจ้ นะครับดู
สี่ชุดนะครับผมเอิ้นสิบชุด
สิบชุด
แล้วก็เตาอีกสี่เตาสี่กระทะสี่นะครับ
สี่เตา อ่า
คนก็สี่นะครับ
คนก็คนมาก็สี่ครับ
มาสี่ครับมาสี่คนครับ
อ่าสี่หนุ่มนะครับเราเรามาสี่คน
ไอ้มาสี่คนไอ้ก็เลยได้สี่เต่า
เออ พูดละเต่าเล่นปะ
แล้วเต่าครับหนึ่งสองสามสี่พอดีครับสิบสุดกินอิ่มพอดีครับนอน้
โอ้ โอ้ โอ
มาต้มใส่กันไปลงกันเนี่ย
สิเลนอีกโดนปะนี่
ไหนๆเข้า ไหนๆเข้ากันมาเหรอ
ฮะ
สิเลนอีกโดนปะ
ก็
อีกโอ้กันอีกสามครับ
อีกสามนาที
<laughs> ไหนๆครับกันมาเราเข้ามาดังครับผมยัง
ขอเข้าอีกสี่นาทีไปเลยนี่
เออ
ไป ไปไปขึ้นไปเบาในรถก็ได้ดอกโอ้ เนาะ
ขี่อยู่เรียนต้นที่ไปในข้างๆครับยาก็มีอยู่
ครับ
เอ้ย โอ้ยเช้าเชียร์ชมนะครับ
ขับรถมานี่ เดี๋ยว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 เพิ่นกำลังสิลงจากรถนี่
เออ
ผู้ใดล่ะ
นี่ผู้ขับรถมัน
เพิ่นส่งบ่เพิ่นส่งบ่
ไป
เขาจะไปส่งบ่
ไปส่งหยัง
ส่งเอ่อหมูกระทะวะ
ไปส่งบ่ล่ะบริการ
ผู้ใด
จักแล้ว
บ่ได้ไป
บริการฮอดห้องบ่ได้
เอ้าเด
บริการฮอดบ้าน
แม่นบ่
ฮอดห้องพักพุ่น
อืม
นี่เครื่องรถกระบะนี่
อันนี้เพิ่นไปส่งกันบ่
นี่รถหัวรถรถเพิ่นหัวแต่มา
บ่ บ่ฮู้ไผคือกันล่ะ
อ๋อ
เอา
เอา
ไผล่ะหน้า
ก็รถเพิ่นนั่นล่ะ
เออหน้าคือกัน
คุยกันน่ารักดีล่ะ
เจ้าคือฮู้ว่ารถเพิ่น
ก็เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นเอาไปเฮ็ดงาน
หน้าเพิ่นคือกันบ่
อ๋อ
แม่น
โอ้หน้า
เออพอเฮาเบิ่งมาหมดแล้วอะนะ
อืม เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ
อืมกสิกรครับ
ไปไปจอดทะ
เค-แบงค์ ครับ
โอ้
คือฮู้
เอ้าก็เบิ่งเสื้อเพิ่นแม่สีขาวเขียวเบิ่งเค-แบงค์
ไปเฮาหากู เพิ่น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 สิมี
เทื่อธกสเด้ซั่น
นะ
เออ
ธกสก็สีเขียวเด้
เออ
บ่
ไม่
เอ้า
โอ้
แล้วมันขาวเขียวแม่เบิ่งแม่บ่เชื่อเนี่ย
เปิดกระจกถามเพิ่นแม่เปิดกระจกถามเพิ่นแม่ อันเฮ็ดงานไสครับผม
นั่นกสิกรเห็นปอเค-แบงค์
เออ
อะน่ะ
กสิกรกับกสิกร
เออโอ
กสิกรกับกสิก้ร
ครับโอ้ย
เฮ็ดงานไสครับ
ป้าดขอเบอร์โทรหน่อยครับเสียเงินไปฝากสิบล้านครับ
โอ้ย ผมสิไปอันผมสิไปอันกู้ครับผม
โอ้สิไปกู้บ่
ครับผมกู้หัวใจ
เห็นบอลเพิ่นบอกอยู่
เพิ่งเรียนจบเพิ่งเรียนจบ
โอ้
อ๋อเพิ่งเรียนจบ
โอ้เนาะครับเนาะ
ตะกี้ตะกี้ก็ขายหมูกระทะอยู่ข้อยเขามากิน
อันพวก
อืม
ตลอด
พวกเจ้านี่พวกเจ้าคิดอีหยังอยู่เอา
ดิ หมอหมายถึงว่าลูกสาวเพิ่นมาซอยงานแม่เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเงินหลายทางซอยกันครอบครัว
อิหยัง แหม
อืม
เออพ่อแม่เฮ็ดกระทะ
อันสองร้อยเมื่อกี้เอามายืมเปลี่ยนหลอดไฟ
โอ้ยเอา เอาชุดซอสพุ่นนี่
<laughs>
อะ
ไอ้หลีเว้ย
เออ
นะครับผม
โอ้ยให้ตัวบ่ให้ก็เจ้าสิทิ่มข้อยไปหม้องนี้สิเฮ็ดจั่งใด
ไว้ทีมไว้นี่แล้ว
โอ้ยข้อยก็บ่ได้กินนำเด้อหมูกระทะเนาะ
จะเอาไปต่อหลอดไฟ ก่อนหรือหรือจังไหนหรือจะเอาอีกคลิปเอาหลอดไฟอีกคลิปหนึ่ง
ไปต่อ ไป โอ้แม่นครับนะ
ก็แล้วแต่
<laughs> ก็แล้วแต่ติ
แต่
โอ้นะครับผมนี่นี่แต่ละคนนะครับผมเฮือนๆหน้าตาเฮือนๆทั้งนั้นครับมารับหมูกระทะมาโอ
นี่ก็ หมูกระทะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำภารกิจต่อไป ครับเหลือตน้ผู้นี้ครับขับรถมือขึ้นครับเพิ่นว่าเพิ่นไฟตาเพิ่นติดสองข้างนี่ได้เลยครับ
อืม
ครับโอ้ยเพิ่นหลับในครับ <laughs>
จักแล้วขอยก็มาหอดกกอกด้วย
มาแบบข้อยก็ว่าขับรถมาไฟคือเปิดข้างเดียวอะ
ออกมาออกมาออกมานี่มาจักโมง
ฮะ
มาจักโมงโอ้ยห้าโมงเขาเจ้าปิดแล้วร้านน่ะ
ออก ออก
ปิดบ่บ่
บ่ทันได้ปิดดอก
กำลังสิปิดนั่นเด้
กำลัง
โอ้ยเปลี่ยนหลอดไฟซื้อเนาะ
มันห้าโมงมันสิมันสิสองทุ่มแล้วเด้ ประมาณนั้น เอฟ ซี ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ฮะ เจ้าโจโจคลิปหน้าแล้วบ่
<laughs> จบคลิปหน้าจบพอพอจบพอจบ
เดี๋ยวมันเปลี่ยนหลอดไฟให้จะเข้ากัน เออพวกเจ้านี่ก็ได้
ผมสิว่ามึงมึงเหลียวเขามันยังมึงปิดร้านเนาะ
อันมีหลอดไฟป่ะครับ ไฟบ่ติด
ดูเก่งแล้ว
ข้างขวานี่เห็นไหม เอาทั้งสองข้างเลย เปลี่ยนทั้งสองเลยครับ
ครับอาร์แอดซิสนะครับเอารถเข้าอู่นะครับ
หลอดไฟบ่ติด <laughs> ถอดเลยครับผมอันเปิดฝากระโปรงไว้แล้ว เอาเอาดับเครื่องนะเฮ้อ
เพื่อนเราไปเขาเนี้ย เขา
<laughs> มันออกบ่ได้
ทุบก็ได้พี่ เอาความทุบเลยครับเปิดบอกความทุบเลยครับ แรงมานะ แรงมาก็ได้ครับ เอาที่สบายใจด้วยครับ โมเมนต์รถผมเอา
โพดโพดหลายหัวหน้า
เอาแบบที่สั่งสบายใจแกบอกเอาความปุ๊บปุ๊บป้าเสร็จแล้วก็กาวตาสร้างไม่หยอดเอาครับ
เอาเอาหลอดไหนมันค่อยสว่างครับพี่ ขออนุญาตนะครับผมเอาหลอดไหนมันค่อยสว่าง เอาแบบสว่างสว่าง
ปกติเป็นหลอดเก่ามันบ่ครับหลอดรุ่นเดิมเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นเดิมนะจากรถเลย
โอ้
หลอดแจ้งๆแบบเป็นพวก แอล อี ดี แล้วตัวใหม่แต่ของของผมเบิด
เอาติ
อืม แอล อี ดี ตัวใหม่
เหลือเหลือตัว
แล้วแต่ธรรมดา
เมด
<laughs> เหลือแต่ธรรมดาครับธรรมดาก็ได้ครับ
แบบรุ่นใส่ใส่เทียนแมันบ่ครับเอาเทียนตั้งไว้แล้วไฟจุดเอา
เออเอาเอาเอาที่เจ้าสบายใจ
ครับใส่ที่แบบ ธรรมดา
นะครับ
เออ
โอเคครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
กวดสั่งแล้วครับ
เอารถมาเปลี่ยนหลอดไฟครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกวดสั่งย่ำนี่บ่ได้